เขาบอกว่างานนครปฐมนี้ขึ้นชื่อมากหาที่จอดรถไม่ได้เลย
เอาแน่นอนครับ ถ้าคุณมีบุญกุศลมากพอคุณจะได้ที่จอดรถจักริดเนี่ยได้ที่จอดแล้ว
แต่แก <laughs> ได้เหรอพูดแบบนี้ก็ได้เหรอ อ๋อ นี่โรงแรมเหรอเนี่ย
อ่ะ เนี่ยโรงแรมมันคือจุดลับที่เราผู้ชายแมนๆเขาจะรู้กัน
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เล็กจะพาไปเที่ยวนครปฐมกันนะคะ ไปดูกันสิว่าเวลามีงานองค์พระเนี่ยเขาหาที่จอดรถกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับพี่แซนกันนะคะ เด็กถิ่นนะคะ ให้พี่แซนพาไปชมที่จอดรถลับกันค่ะ ไปไปกันเลย
วันนี้ครับ ดีใจตื่นเต้นมากเลย จะมีสาวสวยมารับนะครับผมเขาคือน้องเล็กจาก UNT SC IDOL ครับ เราไปเจอน้องเล็กกันเลยครับ แล้วไงน้องเล็กมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเล็ก
สวัสดีค่ะพี่แซน
โอ้โห สวยขึ้นนะเนี่ย
นั่งเลยนั่งเลยขอบคุณมากค่ะสีผมใหม
โอ่้ยขอต้อนรับสู่นครปฐม
สวัสดีค่ะ อย่าหาว่าเซลขายค่ะ
อย่าหาว่าเซลล์ขายครับครับ
วันนี้เล็กจะให้พี่แซนพาไปชมหน่อยว่า เห็นว่าจะมีงานใช่ไหมคะนครปฐม
ใช่มีงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์วันที่
องค์พระ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกาถึงวันที่ สอง ธันวาคม เก้าวันเก้าคืนเลยนะ
เขาบอกว่างานนครปฐมนี้ขึ้นชื่อมากหาที่จอดรถไม่ได้เลย
เอาแน่นอนครับ เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ให้ผู้ชมทุกท่านนะครับมีแนวทางในการหาที่จอดนะครับ
เอา
ในองค์ในงานองค์พระปฐมเจดีย์
เอาตื่นเต้นแหละ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแหละเนาะ
นานๆมีคนสวยมารับ
เออมีหนูมารับเฉยๆนะแต่หนูไม่ขับนะ
อ้าวเหรอ อ้าว
<laughs> หนูขับไม่ได้
ได้ อ๋อได้ได้ได้
เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงไงหนูจะให้พี่แซนขับดีกว่า
ได้
ก็เดี๋ยวเราสลับกันไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่แซนนั่งฝั่งนี้เนาะ
ได้เลย
เฮ้ยพี่แซนเห็นเสื้อสวยๆทำไมหนูยังไม่มีเลยอ่ะ
โอ้เสื้อตัวนี้มันเป็นงานครบรอบของอีซูซุอึ้งวันไต่หกสิบห้าปีชื่องาน
หกสิบห้า
Rock and Run นะครับ
Rock and Run นั่นเองเนาะ
ครับจัดวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ
ค่ะ
กับวงค็อกเทลมาร่วมงานด้วย
จ้ะ แล้วก็ได้เสื้อสวยๆแบบนี้ด้วย
แบบนี้เลย
เดี๋ยวเล็กจะต้องไปจัดการบ้างละ
ครับผม
อยากได้มากเลยเสื้อน่ารักมากเลยนะคะ มีตั้งแต่บัตรหกร้อยเนาะของน้องๆเนาะ
ใช่
มีบัตรหกร้อยบัตร หนึ่งพัน แล้วก็มีบิ๊บสวยด้วยใช่ไหมคะ
มีคลิปสวยเสื้อสีดำเสื้อหล่อมาก
รายได้ทั้งหมดนะคะ เราก็ไปร่วมกับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะทั้งหมดเลย
รามาธิบดีใช่ไม่ ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่หักค่าใช้จ่าย
ได้เท่าไหร่ถวายให้หมดเลยนะครับ
โอเค
ตั้งเป้า ห้าพัน ท่านนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับร่วมสนุกก็เรียนเชิญได้เลยครับผม
ได้เลยค่ะ
สลับร่างกันแล้วน้องเล็กพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะไปเลย
พร้อมจะลุยกันนานแล้วเรื่องตื่น
ลุยเลยครับ
ออกจากโชว์รูมนครปฐมนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากชิดซ้ายเข้าไว้นะเราจะมีสะพานเกือกม้า
บอกว่าองค์พระนี่มีที่ไหว้ด้วยใช่ไหมคะสายมู
โอ้สายมูต้องมาใครมีเวลาไหว้นานๆนะครับก็ไหว้ครบทั้งสี่ทิศแล้วก็
ค่ะ
ที่ลับๆที่อื่นก็ได้อ่าแต่ถ้า
อืมไหว้มีสี่ทิศทั้งหมดสี่ทิศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเหนือใต้ออกตกเลย แต่ถ้าเวลาไม่เยอะนะครับ แนะนำจุดแลนด์มาร์คเลยชื่อว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ปีที่แล้วอ่ะพี่แซนไปขอพรมา จบงาน สิบ วัน เก้า วัน เก้า วันพูดผิดจบงาน
อืม
เก้า วันได้มา สิบสี่ คัน
โอ้
สุดยอดมันคืองานมอเตอร์เอ็กโป
ตะลึงตึงตึงเลย
ของจังหวัดนครปฐม
เฮ้ยเล็กอย่างนี้เล็กไม่ขอบ้างดีกว่าสักยี่สิบคันได้ไหมคะ
ขอได้ขอได้
ขอแบบไม่นึกถึงความเป็นจริงเลย
เอ้ย
<laughs>
ระดับหัวหน้าเล็กอยู่แล้ว
อ่าลองดูลองดู
ก็พอเราลงเกือกม้าเราก็ตรงอย่างเดียวเลยไม่ต้องคิดอะไรนะครับ จะไปเจอองค์พระในทิศใต้
โอเค
ขับรถน่ากลัวมากเลย
ใช่อยู่ก็พูดออกมาเนาะแต่แต่เราไม่เป็นไรนะนี่เราอยู่ในรถตัวท็อปนะคะ
เออ ใช่
V-Cross เกรด เอ็ม อันนี้เรามีระบบเบรกอัตโนมัติให้ด้วยแต่เมื่อกี้เราคงไม่ต้องใช้เนาะ
ใช่ ใช่ ยังยังเบรกทันอยู่
ยังเบรกทันอยู่เนาะ
ใช่ ไอ้ระบบ เอ ดี เอ เอส ตัวเนี้ยมันทำงานให้อัตโนมัติ
จ้ะ
ถ้าเขาคิดว่าเราอันตรายควบคุมไม่อยู่ เขาก็จะทำการร้องเตือน ถ้ายังไม่เชื่ออีกระบบจะเบรกให้อัตโนมัติ
อ่า ถ้ายังไม่เชื่อ
ถ้ายังไม่เชื่อ
อ่าแต่จริงๆสวยมากเลยนะคะเล็กจริงๆชอบ V-Cross รุ่น
หูสีใหม่
รุ่นนี้มาก
สีใหม่นี่โดนใจสุด
คือการตกแต่งภายในนี่หรูหรามากเหมือนรถยุโรป feel รถยุโรปเลยแล้วอย่างเบาะ
ๆใช่
นอกจากเป็นเบาะ Coolmax เป็นเบาะระบายความร้อนยังแบบ โอบอุ้มตัวมาก
เป็นยังไงบ้างขับ V-Cross รถแมนๆแบบนี้ผู้หญิงขับ
คือผิดคาดมากเลยผิดคาดที่นี้คือทำไมมันรู้สึกเหมือนขับรถเก๋งอะพวงมาลัยเบามาก
อืม แต่ตัวนี้เป็นพวงมาลัย
ขับง่ายมาก
power นะ
อ๋อขับง่ายมากเบามาก
แต่ feel นี่เหมือนพวงมาลัยไฟฟ้าเลยใช่ไหม
ใช่ จริงไม่อันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้เวอร์นะเพราะว่าส่วนตัวเล็กเองอะ ไม่ค่อยได้ขับรถกระบะเลย
เน้นขายอย่างเดียว
เน้นขายอย่างเดียวพอมาขับรถ V-Cross ตัว สองพันยี่สิบสี่อะด้วยความที่มัน ความหรูและอย่างหนึ่งเนาะ
ยกสูง อืม
ไม่คิดว่ารถกระบะมันจะ feel ได้รถเก๋งขนาดนี้เป็นรถยกสูงด้วยเราเรารู้สึกว่าเราเห็นข้อดีของกระบะแบบชัดเจนเลยคือเราเคยขับรถเตี้ยๆมาเนาะ
ใช่
อันนี้มุมมองมันกว้างกว่า
โอ้
ความคิดที่เราคิดว่าแบบเอ้ยทำไมรถ รถกระบะมันจะต้องขับยากรถกระบะ V-Cross มันจะต้องพวงมาลัยหนักแน่เลยใช้งานยากแน่เลยอันนี้มันผิดจากความคิดเดิมๆของเล็กไปเลย
อืมอืมอืม อื ม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จุดจอดใหญ่ๆ สี่ จุดที่จะแนะนำนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ทางทิศใต้ของงานองค์พระนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกกันนั่นก็คือจุดรอบๆองค์พระใช่
อืม คือถ้าเราตรงมาตรงนี้ก็จะเป็นทิศทิศ
ตอนนี้เป็นทิศใต้ขององค์พระ
ทิศใต้ขององค์พระใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม จะมีพระประจำทิศก็คือเป็นปางปฐมเทศนา ทำท่าไม่ดีขอโทษครับสาธุสบายจะกินหัว <laughs> น้องได้เคยมางานองค์พระบ้างไหมครับ
ต้องบอกว่าออกตัวว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบงานที่มันรถจอดเยอะเราหาที่จอดยากอะไรเงี้ยคือเป็นคนกลัวเรื่องที่จอดรถมากเลยแต่เล็กเคยมาไหว้นะคะหมายถึงว่าแต่ว่าไม่เคยมาเดินงานเขาบนกันเยอะหรือเปล่าไม่รู้หรือแล้วแต่เราคะ
อ๋อ อืม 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 ใช่แล้ว แล้วแต่เราแล้วแต่เรา ส่วนใหญ่ผมจะบน เก้าสิบเก้า ฟอง
อ๋อพอเข้ามาแล้วก็มาซอยสุดท้ายเลยเนาะ
ชิบหายแล้ว
ฮะ ฮะ ทำไมอ่ะ
มันต้องวนรอบนอก
อ๋อเอาเราเราวนๆข้างใน มันก็มีผิดพลาดกันได้ทางเทคนิคนิดนึง
คือเมื่อกี้ต้องเลี้ยวซ้ายเลยลืม
อ๋อ เข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย
อ่ะอันนี้คือทางเข้าที่สอง
โอเค อ่านี่ทางเข้าที่สอง ทางเข้าที่สองก็คือจะเห็นได้ว่าจะมีองค์พระ
ใช่ครับอยู่ฝั่ง
อยู่ตรงนี้เลย
ฝั่งตะวันตกเนี่ยเข้ามาจริงๆเนี่ยด้านข้างนะครับถ้ามีที่จอดจอดได้เลยแต่ผมบอกเลยโอกาสน้อยมาก
<laughs> น้อยมากพอมีงานแล้วก็คือจะน้อยมากจริงๆเนาะ
ใช่พอเรามาที่ตะวันตกเนี่ยครับก่อนจะเลี้ยวยูเทิร์นตรงเนี้ยเวิ้งตรงนี้ทั้งหมดก็คือเป็นเวิ้งของที่จอดรถนะครับซึ่ง
โอเค
ใช้คำว่าจอดรถฟรีได้เลยถ้าจอดตรงนี้ไม่เสีย
จอดตรงนี้ไม่เสีย
อ่าจุดแรกนะที่จะแนะนำก็คือจุดจอดในตัวองค์พระเลย
โอเค
ครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังคนสัตว์สิ่งของภายในรถดีๆนะครับอ่ะและอันนี้ก็คือจุดทางเข้าของที่จอดรถครับ สังเกตดีๆก็คือเข้าทางตะวันตกนะครับ
อืม
ทางหน้าสอนอเสร็จปุ๊บตรงหัวโค้งเราก็เข้าไปได้เลยอันนี้คือ
ดูตอนนี้ก็คือโล่งมากเลยนะ
ใช่งานยังไม่เริ่มงานยังไม่เริ่ม ปีแล้วผมได้ลูกค้าเป็นซุ้มมือปืนซุ้มยิงปืนพูดผิด
สูงมือปืน
ซุ้มยิงปืนซุ้มยิงปืนนะครับร้านตรงนี้เลยอันนี้คือจุดจอดจุดแรกจ้า
น่ากลัวมาก จุดจอดจุดแรก
ปิ๊งปอง
ปิ๊งปอง โอเค
เอ้าแล้วต่อไปเป็นจุดที่สองนะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ
จุดที่สองนะครับหลังจากที่ติดในตัวองค์พระกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีที่จอดเราก็จะไปจอดแบบปลอดภัยปลอดภัยนะฮะแต่ว่าเสียค่าใช้จ่ายห้าสิบบาทจะเป็นบริเวณเขาเรียกว่าวัดใหญ่นะครับผมจุดนี้แนะนำให้จอดถ้ามีทุนทรัพย์นะจอดเลยมีคนดูแลให้ด้วยนะครับปลอดภัยสุดๆห้าสิบบาทเอง
อืม อืม อ๋อ ประมาณห้าสิบบาท อืม
นะครับจอดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเอองานมีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
งานจะเริ่มวันที่
ยี่สิบสี่นี้จ้า
ยี่สิบสี่ นี้
ใช่
ก็คือมีทั้งกลางวันและกลางคืน ใครสะดวกที่จะมาช่วงกลางวันก็ได้ แต่ถ้าใครไม่อยากเจออากาศร้อนเนาะ ก็มากลางคืนก็ได้เนาะ
ใช่แล้วจัดบูธที่นี่รถจอดประมาณหกคันนะถ้าแวะมาชมรถนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
อืม แล้วพี่แซน มาอยู่บูธด้วยไหมคะ
มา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 ทุกวันเลยที่บอกมันคืองาน
มาใช่ไหม
Motor Expo ฮะ
อืม ย่อยๆย่อยๆ
ใช่คนพื้นที่จะรู้กันดีฮะว่าในหนึ่งปีเนี่ยโปรโมชั่นดีที่สุดต้องมางานนี้แหละอ่าแล้วก็อันนี้คือโรงแรมในตำนานทุกคนรู้ดีครับหน้าต้นสนนี่คืออะไร
อะไรอะคะ
โรงแรมมิตรสัมพันธ์ครับผม อ่า
อันไหนอะ
ทางขวาทางขวาเนี่ยเห็นไหมโรงแรมมิตรสัมพันธ์
อ๋อ นี่โรงแรมเหรอเนี่ย
อ่ะ เนี่ยโรงแรมมันคือจุดลับที่เราผู้ชายแมนๆเขาจะรู้กัน
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยตายแล้ว มันมันก็เหมือนร้านขายของนะคะพี่แซน
อันนี้ตัดกล้องเลยได้ไหม <laughs> แล้วตอนนี้สาม สอง หนึ่งไฟเขียวแล้วไปกันเถอะ
หนูยังอยากฟังเรื่องนี้อยู่นะคะ
<laughs> โรงแรมมิตรสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
ใช่ มันคืออะไรเอ่ยพี่แซน
มันคือสถานที่ที่ สาวงามประ ประชันความสวยงามกัน
ประชามความสวยงามกันแล้วตอนนี้เขายังมีอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ <laughs> อยู่นะ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เหรอ พี่แซนเคยมาบ้างไหมคะ
เคยผ่านเคยผ่านมาเคยผ่านอย่างเดียว
เคยผ่านเนาะแต่ไม่เคยแวะเนาะ
ก็แวะเซเว่นฝั่งตรงข้าม
อ๋อแวะข้างๆไปซื้ออะไรหรือเปล่าคะ
ซื้อเซเลปี้ครับ
อ๋อโอเค อ๋อมีมานานแล้วเนาะมีมานานแล้วเป็นแหล่งๆนะ
มีมานานแล้ว ใช่
เอาจริงๆนะเล็กนั่งมาเนี่ยเล็กก็งงเหมือนกันนะเพราะสี่มุมเหมือนกันหมดเลย <laughs> มุมแบบเล็กเห็นรถก็อันนี้ก็มีแล้วหรือขับวนหรือเปล่าเนาะเราขับวนหรือเปล่า
ดังนั้นที่จอดสำคัญฮะ
ต้องนึกถึงที่จอดก่อนเป็นอันดับแรกเนาะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการวางแผนเวลา
แม้แต่คุณจักริดนะครับก็ช่วยไม่ได้ในการหาที่จอดในนครปฐมครับพูดจักริดต่อให้ร้อยรอบก็ไม่ได้ครับ
<laughs> คือถ้ามาเจองานองค์พระนี่ก็คือไม่ได้ช่วยแล้ว
ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรละ
<laughs> เราจะไปหาจุดจอดรถที่สองกัน
อ๋อนี่ไงไอ้ไม่ใช่อันอันอันนี้คนละคนละงาน
เดือนกุมภา
อ๋อเหรอ
วัดหลักสาม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคผิดผิด
ก็มาอีกทีหนึ่งนะครับถ้า ไม่อยากเข้าไปวนในองค์พระให้รถติดนะครับมาปุ๊บจากทางฝั่งใต้ที่เรามาเมื่อกี้นะครับเราก็สังเกตว่ามันจะเป็นเลี้ยวขวาครั้งแรกนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะไปเจอหน้าสถานีตำรวจอันนี้เป็นแยกแรกก็คือแยกโรงเรียนราชินีนะครับ
อ๋อก็จะเจอนี่เลย
สถานีตำรวจภูธรแทนแดนภาคเจ็ด
สถานีตำรวจหูใหญ่มาก
ภาคเจ็ดอันโด่งดังสังเกตเลยจากสถานีตำรวจนะครับให้เราชิดซ้ายเข้าสอนอไว้เลยเราก็จะเจอวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเราเรียกกันว่าวัดใหญ่นะครับเพื่อนๆในโชว์รูมใครที่ต้องใช้บริการพระยามค่ำคืนก็ส่วนใหญ่ก็จะมาวัดนี้กัน
ใหญ่มากเลยเนาะ อะไรมันคือการใช้บริการวัดตอนกลางคืนนะคะพี่เจน
สวดศพ อ่ามาสุดทางเนี่ยครับก็เข้าไปจอดได้เลย
อืม อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาได้เลย
ครับ ถึงแล้วปิ๊งปองปิ๊งปองสถานที่ที่สอง
โอเคแล้วก็จะมาจอดอยู่รอบนอกขององค์พระเนาะมาจอดที่วัดวัดใหญ่
ใช่ ใช่ครับ วัดใหญ่
อืม
สถานที่นี้แนะนำมากๆเพราะว่าปลอดภัยมีคนดูแลแล้วก็ค่าจอดเพียงแค่ห้าสิบบาทบำรุงวัดในประเทศไทยด้วยครับ อ่ะแล้วจุดต่อไปนะครับเผื่อ นะครับในนี้เต็มอีกแล้วเราก็จะมีจุดจอดรถลับอันต่อไปเขาเรียกว่าตลาดโอเดียนซึ่งจะบอกได้เลยว่าทั้งตลาดของอร่อยมาก
มีอีกแล้ว
ชอบ เนี่ยครับฝั่งตรงข้าม
อ๋อก็คือฝั่งตรงข้ามจากวัดใหญ่เลย
ใช่แล้ว
ตรงนี้เราก็จะจอดได้เหมือนกัน
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นใครที่จักริดก็ไม่ช่วยคุณอีกแล้วนะครับเราก็จะยูเทิร์นเพื่อจะไปจอดรถฝั่งตรงข้ามตรงตลาดนี้ครับตลาดโอเดียนและนี่ตึ้งคือตลาดโอเดียนครับปกติรถจะไม่โล่งขนาดนี้นะครับเพราะว่างานมันยังไม่เริ่ม
โอ้นี่ก็เป็นอีกจุดจอดหนึ่งนะคะจุดจอดที่สาม
ถ้าคุณมีบุญกุศลมากพอคุณจะได้ที่จอดรถจักริดเย้ได้ที่จอดแล้ว
จาก <laughs> ได้เหรอพูดแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่รู้แหละได้ที่จอดแล้วครับที่สาม
โอเค
แล้วเราก็จะไปสถานที่จอดรถแหล่งสุดท้าย ต้องบอกว่าเป็นแหล่งไม่ได้ครับก็คือจุดไหนว่างเราก็จอดกันเลยจุดนั้นก็จะมีบริเวณซอยต่างๆนะครับแล้วก็ที่จะไปแนะนำอันนี้เขาเรียกว่าคลองยักษ์
คลองยักษ์มียักษ์ไหมคะ
ที่เรา เออยังไม่เคยเจอนะครับ
อ่ะยังไม่เคยเจอใช่ไหม
แต่ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็น่ายักษ์เลยฮะ <laughs> บางบางทีบางทีนะ
มัน
โอกาสน้อยมากๆ
ของมัน
เราก็จอดรถบริเวณข้างๆเนี่ยครับเผื่อว่าง
โอกาสน้อยมากๆตอนนี้เขาจะไม่มีร้านมาตั้งใช่ไหมคะจะมีแค่ฝั่งนู้น
โอกาสน้อยมากๆ เราก็แซมได้ ใช่ครับ ฝั่งนี้นะ แล้วก็ <coughs> โรงแรมในตำนานของเราเมื่อกี้นะครับ
วนมาอีกแล้วเหรอคะ
วนมาอีกแล้ว
พี่แซนมีอะไรหรือเปล่าอยากจะแวะหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มันมันอาจจะมีที่จอดรถแซมๆอยู่
อ๋อปกติลูกค้าเขาเยอะไหมคะ
ลูกค้าลูกค้าซื้ออะไรเหรอครับ
ที่เขาที่ที่เข้ามาพักอะค่ะที่เข้ามาพักที่โรงแรม
อ๋อมีมีเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่จะเข้ามาแป๊บๆแล้วก็ออกไปประมาณนี้ครับ
อ๋อ เป็นชั่วโมง
กิจการดีมากเลยนะเนี่ย น่าลงทุนจริง
น่าลงทุนเหรอหนูก็บอกว่าขายไฟขายอะไรนะคะไฟสีสี
ๆ ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคเลย
อ่า แล้วก็จุดต่อไปนะครับ ก็เราก็จะข้ามไปทางเขาเรียกทางรถไฟขององค์พระนั่นแปลว่าใครก็ตามที่ขี้เกียจขับรถมาก็ <laughs> นั่งรถไฟมาได้นะครับ
นั่งรถไฟมาได้ด้วย
ใช่
อันนี้เขาเรียกรถไฟอะไรอันนั้นรถไฟฟ้าอันนี้เรียกรถไฟอะไร
เออรถไฟกระฉิกกระฉักปูนปูนเนี่ย
<laughs> กระฉิกกระฉักวุ่นๆ
ฉิกกระฉักกระฉิกกระฉักก็ปูนปูน
อ๋อก็อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ อันนี้
ชานชาลารถไฟนะคะ
ครับผม แถวนี้ตรงไหนว่างก็จอดได้เลยนะครับ บริเวณที่จอด
จริงๆก็ใกล้นะเดินออกไปก็เจอแล้ว
ริมทางรถไฟ ใช่แล้วใช่แล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
องค์พระปฐมเจดีย์
โอเคเดี๋ยวพี่แซนจะพาเล็กไปมูใช่ไหมคะ
ไปมูครับ ถ้ามาแล้วต้องมูครับ ไม่งั้นคุณไม่ได้มาครับผม
<laughs> โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ แนะนำจุดแลนด์มาร์คคือจุดนี้นะครับ องค์พระประธานตรงนี้ฝั่งทางทิศเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าพระร่วงโรจนาฤทธิ์ครับผม
แลน อืมที่ว่าหลักๆคือมาก็จะมาไหว้ตรงนี้แหละ
ใช่ เป็นไงครับน้องเล็กวันนี้สำหรับจังหวัดนครปฐม
ดีมากเลยค่ะคือเหมือนมาเราได้ทำบุญอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วก็ได้มารู้ว่างานองค์พระเนี่ยเราจะไปจอดรถกันตรงไหน
รู้สึกดีใจนะในฐานะเจ้าถิ่น
อ่ะ ค่ะ
นะครับผมก็หวังว่าที่น้องเล็กบนไว้นะครับเราจะได้มาแก้บนด้วยกันเร็วๆนี้
จ้ะ ได้เลยค่ะรถร้อยคันค่ะรถร้อยคันหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนโอเคโอเคเดือนหน้าเจอกัน
หนึ่งเดือน เดือนเจอกันเนาะโอเค
ครับผมแล้วสำหรับเทปหน้านะครับ SC Idol ท่านใดนะครับจะมาทำรายการก็โหวตได้เลยนะครับอยากให้ SC Idol ท่านไหนแล้วก็ทำรายการเกี่ยวกับอะไรโหวตเข้ามาในคอมเมนต์เยอะๆกันได้เลยนะครับผม
ค่ะ อยากให้พวกเราพาไปเที่ยวที่ไหนแจ้งกันได้เลยนะคะคอมเมนต์กันไว้มีที่ลับที่ไหนที่อยากแบบอยากบอกเนาะอยากให้ เอส ซี ไป เอส ซี Idol เนี่ยไปเจอหรือว่าไปทำรายการนะคะ
ครับผม
ก็แจ้งมาได้เลยนะคะยินดี
สำหรับวันนี้รายการอย่าหาว่าเซลล์ขายต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
อย่าหาว่าเซลล์ขาย สวัสดีค่ะ